เอโยก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Yahya Gaming อีกแล้วนะก็คลิปนี้ก็จะมารีวิวเครื่องบิน F-15C MSIP II Eagle ก็เป็นเครื่องบิน F-15C ที่อัปเกรดไป 2 ขั้นนะครับ ก็เลยเป็น MSIP2 ไอ F-15C ยังไม่มีนะในเกม อันนี้มันเป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นอีกนะ โดยความแตกต่างก็คือจะเปลี่ยนเรดาร์นะครับ เรดาร์เป็นโมเดลตัวเดิมนะ แต่ว่าจะอัปเกรดขึ้นมา 1 ขั้นนะครับ เป็น V1 แล้วก็เครื่องยนต์นะครับที่เปลี่ยนมาเป็นอันใหม่นะ เปลี่ยนพวก RWR เล็กน้อยมั้งเท่าที่ดูนะครับ แล้วก็ระบบอาวุธนะครับที่รองรับการใช้งานจากเรดาร์ก็คือเป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วย Active Radar Homing อย่าง AMRAAM ก็คือ AM 120 นี่แหละ แล้วก็สามารถติดตั้งอาวุธโจมตีภาคพื้นอย่างระเบิด JDAM ได้นะครับ แต่ว่า JDAM ก็ยังใช้ยากเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่มีกล้องนะ แล้วก็เราสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงด้านข้างนะครับ ก็คือ CFT หรือย่อมาจาก Conformal Fuel Tank นะจะเป็นถังที่อยู่ตรงบริเวณข้างๆ ตรงนี้นะครับ ข้อดีคือจะเพิ่มถังน้ำมันภายในตัวแบบถาวร เรา drop ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น drop tank เนี่ย ถ้าเราใช้หมดเนี่ย มันจะ drop ทิ้งได้ใช่ไหมแต่ถัง CFT เนี่ย มันจะติดถาวรเลยนะ drop ไม่ได้นะครับ ข้อเสียคือมันจะลดความคล่องตัวนะครับ เพราะว่าถังมันไปต้านอากาศเล็กน้อยนะครับ แต่เขาก็ออกแบบมาดีแล้ว ออกแบบให้มันลู่ลมขึ้นอย่างมากเหมือนกันนะ แต่มันก็ยังต้านอยู่ดีนะ ก็แนะนำว่าไม่ต้องไปติดก็ได้นะ ติดเป็น drop tank ดีกว่านะ ติดแบบนี้นะ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับความแตกต่างของรุ่น C และรุ่น A นะ รายละเอียดทั่วไปนะครับ ก็เป็นของประเทศสหรัฐอเมริกา มี rank อยู่ที่ rank 8 มี Battle Rating อยู่ที่ 13.7 ในโหมดรถถังนั้นมี Battle Rating อยู่ที่ 12.7 และก็เป็นเครื่องบินคลาส Jet Fighter สเปคเครื่องนะครับ ติดตั้งปืนใหญ่อากาศขนาด 20 มิลลิเมตร M61A1 Cannon 1 กระบอก จำนวนกระสุนทั้งหมด 940 นัด มี countermeasure ทั้งหมด 240 ลูก ตำแหน่งก็อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ทางซ้ายและขวา มีนักบินทั้งหมด 1 คน มี max speed อยู่ที่ 2,610 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระดับความสูง 1668 เมตร เพดานบินสูงสุดอยู่ที่ 16,764 เมตร ใช้เวลาเลี้ยวอยู่ที่ 22 วินาที อัตราการไต่ระดับอยู่ที่ 280 เมตรต่อวินาที ใช้ระยะทางในการ take off อยู่ที่ 750 เมตร ความคงทนของปีกอยู่ที่ 1,629 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความคงทนของเกียร์ landing อยู่ที่ 700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความคงทนของ flap landing อยู่ที่ 481 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมอัตราการไต่ระดับมันน้อยกว่ารุ่น A นะ รุ่น A มันจะ 330 นะครับ แต่รุ่น C มันจะเป็นแค่ 280 นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ ในส่วนของเกราะป้องกันนั้นก็ไม่มีนะครับ ข้ามเป็น X-Ray เรดาร์นะครับเป็นโมเดล AN/NPG-63 V1 ตรวจจับที่ band I ระยะ 120 กิโลเมตร โซนค้นหาอยู่ที่ 120 องศาคูณ 10 องศา Look down มี Head on และล็อกได้ทุกทิศทาง มีโหมด IFF TWS BVR ACM HMS SARH และ Data Link เหมือนจะไม่มีโหมด Look Up นะครับ ไม่รู้ทำไม Pilot นะครับ มีเทคโนโลยี Ballistic Computer ทั้งหมดแล้วนะครับ รวมถึง EEGS ด้วยนะครับ RWR นะครับ เป็น AN/NLR-56C นะครับ ตรวจจับที่ band E ถึง J ระยะ 70 กิโล ตรวจจับว่ามีใคร track เราอยู่และมีจรวดพุ่งมาหาเราไหม ในส่วนของปืนนั้นก็เป็นปืนขนาด 20 มิลลิเมตร M61A1 Cannon จำนวนกระสุนทั้งหมด 940 นัด มี fire rate อยู่ที่ 6,000 รอบต่อนาที ในส่วนของถังน้ำมันนั้นก็เหมือนจะเหมือนเดิม แบ่งเป็นครึ่งๆก็คือในตัวครึ่งหนึ่งและบางส่วนตรงปีกนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นก็ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F110-PW-220 นะครับ มีแรงขับสูงสุดอยู่ที่ 6,070 กิโลกรัมฟอร์ส แรงขับสูงสุดตอนใช้ Afterburner อยู่ที่ 8,410 กิโลกรัมฟอร์ส ข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีคือสามารถติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์แบบ Active Radar Homing อย่าง AMRAAM ได้นะครับ ติดตั้งได้สูงสุดถึง 8 ลูกเลยทีเดียวเชียวนะ โคตรเยอะเลยนะครับ มี countermeasure เยอะนะ ก็คือเท่าเดิมนั่นแหละ 240 นะทำให้เรามีความอยู่รอดสูงนะครับ มีเครื่องยนต์คู่นะทำให้เรามีความเร็วที่สูง และอัตราเร่งสูงนะครับ สามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงสำรองได้เยอะนะทำให้เราบินได้นานนะครับ ส่วนข้อเสียนั้นก็คือเราไม่สามารถโจมตีภาคพื้นได้ดี อาวุธโจมตีภาคพื้นนั้นมีน้อยนะ และก็ไม่ค่อย smart สักเท่าไหร่นะครับทำให้มันไม่เหมาะกับการโจมตีภาคพื้นครับ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับข้อดีและข้อเสียอย่างคร่าวๆนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของระบบอาวุธก็เริ่มจากอุปกรณ์เสริมก่อนนะครับ สามารถติดตั้ง CFT ได้สูงสุด 2 ข้าง และสามารถติดตั้ง drop tank ขนาด 610 แกลลอนได้สูงสุด 3 ถัง ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอาวุธโจมตีภาคพื้น ก็เริ่มจากระเบิดไม่นำวิถีก่อน ติดตั้งระเบิดไฟ BLU-27 ได้สูงสุด 9 ลูก ติดตั้งระเบิดขนาด 250 ปอนด์ได้สูงสุด 12 ลูก ติดตั้งระเบิดขนาด 250 ปอนด์แบบ Snake Eye ได้สูงสุด 12 ลูก ติดตั้งระเบิดขนาด 500 ปอนด์ได้สูงสุด 18 ลูก ติดตั้งระเบิดขนาด 500 ปอนด์แบบ Snake Eye ได้สูงสุด 18 ลูก ติดตั้งระเบิดขนาด 2,000 ปอนด์ได้สูงสุด 3 ลูก ในส่วนของ Smart Weapon นะครับ ก็จะมีแค่ระเบิดนำวิถี ติดตั้ง GBU 8 ได้สูงสุด 3 ลูก นำวิถีด้วย TV ติดตั้ง GBU 38 ได้สูงสุด 3 ลูก นำวิถีด้วยพิกัด ติดตั้งระเบิด GBU 31 ได้สูงสุด 3 ลูก นำวิถีด้วยพิกัด AAM ติดตั้ง AIM-9L ได้สูงสุด 4 ลูก นำวิถีด้วย IR ติดตั้ง AIM-9M ได้สูงสุด 4 ลูก นำวิถีด้วย IR ติดตั้ง AIM-7M ได้สูงสุด 4 ลูก นำวิถีด้วย SARH ติดตั้ง AIM 120A ได้สูงสุด 8 ลูก นำวิถีด้วย ARH IOG และ Data Link ในส่วนของ Loadout นะครับ ก็แนะนำแค่ 2 อย่างนะคือ AMRAAM 8 ลูกเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งก็เป็น AMRAAM แค่ 6 ลูก แล้วก็ติด AIM-9 2 ลูกเอาไว้ยิงระยะใกล้นะครับ AIM-9M นั้นอาจจะติดไปก็ได้นะครับ ถ้าศัตรูมันบินต่ำเนี่ย AMRAAM เราจะเอ๋อนะ เพราะงั้นติดเผื่อไว้ก็ได้นะครับ แต่บางทียิงแล้วมันไม่ทัน หรือยิงแล้วมันตาม flare ก็ปวดหัวกับมันเหมือนกันนะ มี IR CCM แต่ไม่รู้ทำไมมาตาม flare นะ ส่วนถังน้ำมันสำรองอย่าง drop tank นะ ถ้าเจอ map ใหญ่ก็ติดก็ได้นะครับ แต่ถังภายในตัวก็เพียงพอแล้วนะ ไม่ต้องไปติด drop tank ก็ได้นะ ถ้าจะพังฐานนะครับ ระเบิดขนาด 250 ปอนด์ไม่เพียงพอที่จะพัง 1 ฐานนะครับ ถ้าเป็น 500 ปอนด์นะครับ ติดแค่ 2 stack ใต้ปีกก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็คือ 10 ลูกก็พังได้ 1 ฐานแล้วนะ แต่ไม่รู้จะได้ทิ้งหรือเปล่านะ อาจจะตายหาตายโหงไปก่อนนะ ในส่วนของการปั้น Modify Flare Chaff New Booster G Suite Airframe AIM-9L M7M AIM-9M Wing Repair Cover AIM 120 Engine EFS Compressor Fuselage Repair และก็ Light Up ที่ยังไม่ได้อัพนะครับ การตั้งค่านะครับ Countermeasure นะครับ Flare 60 แล้วก็ Chaff 180 หรือ Flare 120 และ Chaff 120 แต่แนะนำให้เอาเป็น Flare แค่ 60 และ Chaff เยอะๆเลยนะครับ จะได้ล่อจรวดที่นำวิถีด้วยเรดาร์ได้นะครับ กระสุนนะครับ Default แล้วก็ Air Target นะครับ Armored มันไม่เห็นวิถีนะครับ ถ้าจะได้เจาะเกราะก็เป็น Default นะครับ ถ้าจะได้กระสุน HE ก็เป็น Air Target นะครับ น้ำมันนะครับเอาไปเต็มถังเลยนะเพื่อความชัวร์เนาะ เรดาร์นะครับเป็น TWS โซนค้นหานะครับ 30x9 องศาก็ได้นะครับหรือถ้าจะเอากว้างๆก็เป็น 60x4 ก็ได้เหมือนกันครับระยะค้นหานะครับ 74 กิโลเมตร ก็ประมาณนี้ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ด่านยอดนิยมของ Top Rank นะฮะจะเป็นด่านอะไรไม่ได้นอกจาก Golan Heights นะฮะแม่เกิดพื้นอีกแล้วเดี๋ยวเราติดถังไปด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อความชัวร์เนาะ What สกินน้ำมันเมื่อกี้ <laughs> cockpit นะครับมันเปลี่ยนเปล่าเนี่ยทำไมเมฆมันหนาอย่างนี้วะเนี่ยเอ้ย what the fuck มีใครใช้ปานหมอกหรือเปล่า <laughs> จอแสดงผลนะฮะทางซ้ายเป็นเรดาร์นะทางขวาเป็น RWR แล้วก็ทางซ้ายล่างเป็นเหมือนจอแสดงอาวุธที่มันพร้อมใช้งานนะครับ อย่างตรงอันนี้มันจะยิงออกมาทางซ้ายก่อนนะครับก็คือไอ้อันนั้นอ่ะเนี่ยไอ้อันนี้มันจะยิงออกมาก่อนนะ อันนี้เป็นของด้านล่างใต้ส่วนหน้านะอันนี้เป็นตรงปีกประมาณนั้นแหละ มีอะไรอีกไหม Head Up Display ก็ยังละเอียดเหมือนเดิมนะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะ แล้วก็หน้าปัด ก็ยังเป็นหน้าปัดอยู่นะเป็นอนาล็อกอยู่นะฮะ เครื่องแรงใช้ได้เลยนะแล้วก็บินอ้อมไปก่อนนะครับเปิดเรดาร์ไปด้วย เราโดนดาวเทียหรือเปล่านี้มี F14 เต็มเลยนะแล้วก็ F20 มาบางส่วนนะมันจะโดนดาวเทียนะฮะ ปิ้ว ปิ้ว ไรนั่นน่ะ โอ้โหไม่เห็น เมฆทั้งนั้น โดนปะว้าว what สีลูกว่าวไปแล้วฮะ อะไรนี้ เหมือนเรดาร์ S15 ว่าวง่ายเกินอ่ะไม่รู้ทำไม S16 ยังเหนียวกว่านี้อีก S16 แบบ ล็อกตัวไหนเข้าตัวนั้นอ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่รู้ทำไม
ฮ่าฮ่า
นั่นอะไร
ผมอาจารย์แดงกีตาร์
ตั้งไอเบรกไปอะเลี้ยวเร็วขึ้น 300% กระโดดพุ่งมาเมื่อกี้ ตัวมันใหญ่อัตราเร่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลุดยังวะ ข้างหลังเต็มเลย ละ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาไปด้วยปัญญา
หลบไม่ได้ ด่านนี้อีกแล้วเกิดอีกฝั่งหนึ่งเกิดอากาศเปล่าหรือเกิดพื้นเกิดพื้นว่ายอันนี้อะไร ดาวเทียนะฮะเดี๋ยวลองไปใช้เป็น AR ด้วย ตอนแรกก็เหตุผลที่ติด ไอ M9 ข้างในแทนที่เป็นข้างนอกนะฮะ ก็คือ เห็นตรงนี้ไหมก็คือเนี่ยตรงเนี้ย ตอนที่เรายังไม่ได้เลือกปุ่มเลือกอาวุธมันจะเป็น AMRAAM ก่อนนะถ้า M9 อยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็น M9 นะก็คือแบบเผื่อว่าลืมกด อย่างเงี้ยกดเลือกอาวุธเนี่ยเวลาเราล็อกเนี่ยจะยิงเนี่ยมันจะไปเป็น M9 ไงถ้าไอ M9 อยู่ข้างนอกถ้า M9 มันอยู่ข้างในอย่างเงี้ย มันจะไปเป็นAMRAAM ก่อนเห็นไหมจะเป็น AMRAAM นะเผื่อแบบ เราลืมกดปุ่มมันก็ยิงจรวดได้ ผ่านไปแล้ว ลวงแล้ว หืม อะไรเฮ้ย เห็นอะไรตรงนั้น ช่างมัน ก็เฟีย ร่วงยังร่วง ว่า หาย อะไรอ่ะ โดน โดน เอาอันนั้นแอซิด อันนี้ว่าว เวิร์ก ว่าวอีกละ Who ask real เข้าเป้าไปดิ ตัวท้ายนะตัวเนี้ย ไปโชว์พลังการเลี้ยวให้ดูนะเปิดแอร์เบรกไว้ด้วย โอ้เป็นลม อุ้ยผ่านหน้าไปแล้ว เอาไปแดก แกไม่รอดแน่ ว้าว ได้มา2คิวนะฮะ ปืนมาทางขวาไม่ชินเลยอะ <laughs> ปกติปืนมาทางซ้ายไง ผมก็เลยไม่ค่อยเล่น F15 เท่าไหร่ เกี่ยวปะ <laughs> ไม่เกี่ยวดิ คอบราโชว์คอบราไม่ได้ เจอด่านอัฟกันแบบใหญ่เบิ้มนะแบบใหญ่นะเอาถังมาแล้วก็เอาแอมแดมมาแปะลูกนะครับ น้องมาเทียบปะ ทำไมไม่เห็นมีนาฟาวเลยอะไรวะ 13.7 เองเหรอเห็นพวก12โดนล่างมาด้วย โอ้มันจ้าเสียเหลือเกิน โอ้ โอ้จ้ามาก กินสะท้อนแสง ออกซ้ายเหมือนเดิมนะ <laughs> กลยุทธ์พื้นฐานนะ ล็อกอ้าว วืด ล็อก No escape zone ยิงไป โหลดนะ ไม่รู้ ยังไปอยู่ โหลดแล้วกันมันล็อกแล้ว เบี่ยงออกก่อน
สวัสดีครับ ฮ่าฮ่า
ซู 27 SM หรือเปล่า หรือซู33หางสั้น หางกุด ตามไม่ทัน very good no escape zone แบบใดตามไม่ทันเนี่ยอะไรไหม ไปเดินไปเดินปะ โอ้ยอย่าล็อกเปลี่ยนดิ โดนปะ ชนพื้นนะชนพื้นนะ เวิร์ด ชนพื้น air brake air brake ไม่มี M9 เนี่ยที่มุมบอร์ด เอา M9 มาด้วยก็ดี อ่านว่าเขาหันหน้าให้หันหลังให้ เอาไปแดกไป โดนไหม โดน ไป พุ่งปรี๊ดไป เอา M9 มาเผื่อไว้ก็ดีนะเผื่อเจอระยะเผื่อเจอสถานการณ์แบบนั้น F16 เราเข้า No Escape Zone นะฮะ เข้าแล้วยังว่าวอย่างงง 16 กิโลไประยะล็อกพอดีเลย เฮ้ยเรดาร์กูเอ๋อจัด เฮ้ย เอาล็อกจรวดอีก ยิงใคร เมื่อกี้มันล็อกจรวดที่ไอ F4 มันยิงมา มันวิ่งตามอยู่ไหม เอานี่ก่อน เหลือกี่ตัวยังเยอะอยู่ ล็อกช้าป่ะ เฮ้ยไปไหนเฮ้ย บินต่ำ โดน3ตัวนะ หมดตัวแล้ว เย็บตัดไปเจอ gameplay 4เลยนะฮะ จรวดไม่มีอย่างฮักดีนี่กู <laughs> หาคอนเทนต์เป็น dogfight นะฮะ ลดความเร็วลดความเร็ว
สวัสดีครับ ฮ่าฮ่า
สวัสดีครับพี่ชาย มาทำอะไรครับสุดหล่อ เราจะปากีสถานแบร แบร แบดแตก โอเคได้มา4คิวนะฮะจังหวะนี้แม่โคตรตึงเลยลำนี้ อ่ะอัฟกันแต่แมปเล็ก M9 มา น้ำมัน30แล้วกัน ก็เฟียอีกแล้วทำไมไม่เจอราฟาวเลยวะเจอครั้งเดียวเอง
เฮ้ย เชี่ย
เล่น S14 นี่อัพ tier ยับยับนะ เป็น top rank โดนดาว tier เบิ่มเบิ่มนะอะไรวะเกม map มืดอีกโอ้เจริญ โอเคสว่างขึ้นเยอะ
1 minute later.
ไปบินสูงวะนะ ยิงไปก่อน
Surprise, motherfucker.
เวลาฟาว ตุกอะไรวะเมื่อกี้ โดนไหมล่ะนั่นไง ตัวบนไป ลดความเร็วก่อน คุมได้ไหม โอ้โดนซ้ำ อัฟกันอีกแล้วแบบเล็ก โดนอะไรไม่รู้ ฝั่งนู้นมียูโรปะ ถ้ามีฝั่งนั้นก็ต้องมีแล้วดิ ไม่เห็นมีเลย เมื่อกี้นึกว่าไม่มีราฟ้าโผล่มาเฉยเลย เดี๋ยวรอบนี้ ลงนี้แล้วกัน ไปเข้าหลังนะ ไปเซตหยอ <laughs> ตามเพื่อนไปนะ มีด่านแดนจีนนะจีนแม่งมีทุกอย่างจริง
1 minute later.
ยับยับ ล็อกใครวะนะ
Nope. Nope.
ไปล็อกใครเนี่ย เฮ้ย อะไรไม่รู้ยิงก่อน เหลืออะไรอันนึง
Terrain.
โอ้ไม่โดน โอ้ M9 เพื่อนกู เยี่ยมไปเลย ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิวเครื่องบิน F-15C MSIP II Eagle นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะตอนที่เล่นดูเมื่อกี้เรดาร์บางทีก็นะมีปัญหาเล็กน้อยนะแบบเป็นล็อกตัวเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะแต่บางทีก็ล็อกไม่ติดบางทีล็อกอยู่ดีๆมันก็หลุดนะ <laughs> นิดนึงนะแต่เทียบกับ S16C ผมว่า S16C มันเหนียวกว่านะโอเคก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่โกงใช้ได้เลยเพราะมันติด AMRAAM ได้8ลูกเลยนะถือว่าเยอะมากนะในเครื่องบินของอเมริกานะขนาด S16C ยังติดได้แค่6ลูกนะหรือติด AMRAAM ไปสัก6ลูกแล้วก็ติด M9 2ลูกก็ได้เหมือนกันนะครับก็เติมไม่เชื่อเยอะดีนะทำให้เรามีความอยู่รอดสูงนะถึงบางครั้งมันก็จะหมดไปไปหน่อย โอเคครับถ้าชอบนะก็อย่าลืมนะกดไลค์นะถ้าไม่ชอบก็กด dislike แล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่าทำไมไม่ชอบนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบาย